แลงนี่กินหยังพี่น้อง พี่น้องได้หยังกิน มื้อนี้ผมสิมาหาวัตถุดิบ มันมีอยู่ ไปเบิ่งกัน ว่าสิได้อิหยัง สิเก็บอิหยังไป ไปพี่น้อง เมื่อให้เบิ่งวัตถุดิบของเฮานี่คือผักกาด ผักกาดบ่แม่นผักกันกลางต้ง ผักกลางต้งนะมันของไอ้หนาน
ผักกลางต้งนะกะ
เอ้าว่าไปเลยอ่ะ
นะมันง่ายดีลูก
มันง่ายเลย
เฮ้ยมันถ้ามากวางนี่มันอู้บ่ค่อยถูกนะบ่ะ
เออ
กะแหมันอู้บ่ถูกนะ
อันนี้มันของญี่ปุ่น อันนี้ผักกาดนี่ข้างห้วยมันเป็นกลางต้ง
ของพี่หนานพักเหรอ
เอ๊ะผักกลางต้ง
ผักกลางต้ง
เออกลางต้ง เพราะไอ้นั้นผักกลางต้งเปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศญี่ปุ่นอีกอะ ผักริมห้วย อันนี้ผักกาดครับพี่น้อง
อ้าวไหน ไหน
เบิ่งผักกาดมันเป็นดอก งามเนาะพี่น้องเนาะ งามงามงาม ครับพี่น้อง เฮาพ้อวัตถุดิบของเฮาแล้ว ก่อนที่ไปเก็บวัตถุดิบ เฮามาพ้ออันโปรดิวเซอร์
ฮะ
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
เอ้ย โปรดิวเซอร์ เซอร์
ใครเป็นโปรดิวเซอร์
ไปเบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าดู
ฮะ
เบิ่งหน้าดู
ก็ยังมาว่าอีล้ำเหลือ
นี่
สวัสดีครับผม ผมก็เป็นอันเนี้ย เป็นอันเนี้ย เปิ้นตั้งเป็นยศคือ
เออ เป็นมาเบิดแล้ว
เป็นมาหมดแล้ว
เออ
เป็น ยัง เป็นยังห้อง
เออ โปรดิวเซอร์
ฮะ โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์
เออ โปรดิวเซอร์
เป็นไงแฮม
ไอ้ผู้กำกับ ไอ้
ผู้กำกับ
เออ ทั้งเป็นไอ้
อันตัดต่อ
เออ ตัดต่อ หยุดรวมเบิดอยู่นี่เนาะ
มันเป็นนี่หมดละ มาเดี๋ยวเนี่ย เป็นหื้อหมดละ แค่ผมอย่างเดียวเด้ ผมยังไม่ได้เป็นเด้อ
เป็นบ้า ยังอยู่ข้างอยู่อย่างเดียว เป็นบ้า
ฝากอันไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจตัวเนาะ ลูกหลานคนเจียงใหม่นะ ผมเป็นคนลูกหลานคนเจียงใหม่เนาะ
เอ้า ทาโร่
ส่วนตากล้องที่เป็นไปนี่ ทาโร่นี่เปิ้นเป็นลูกหลานคนที่ไหนก็
นครสวรรค์
นครสวรรค์ คิดถึงที่รัก
นั่น ไปทางผู้เดียว ไปมันสิบ่ได้แนวกินแลง มันสิบ่ได้แนวกินแลงนี่
เอา มื้อนี้ ไป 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 มา
เบิ่งวัตถุดิบของเฮาเนาะ
มา มา
อันนี้ผักกาดนี่เลยพี่น้อง เออ เขากำลังเป็นดอก เป็นดอก ใส่ละ ใส่ละ เป็นดอกเป็นดอก เราก็ใส่ลงไป
มันก็เหมือนผักกาดบ้านเฮาเนาะมันเหมือนผักกาด
มันคือผักกาดครับผักกาดไอ้ผักกวางตุ้งเนาะ
เหมือนไอ้ปูเขียวหางดอกเนาะมันเหมือนบ้านพี่นะแต่มันจะแบบ
ไอ้อันนี้ก็เรียกไอ้เขียวหางดอก
เออเขียวหางดอก
เขียวหางดอก
เออเนี้ย
อันนี้เขาก็ คนญี่ปุ่นเพิ่นก็กินนะครับ อันนี้คนญี่ปุ่นเพิ่นเอาไอ้เม็ดมาหว่านไว้เนาะ
เออ
ไอ้น่ะ
มาหูเหมือนกันนะน่าจะว่านไว้นะพี่ว่านะ
บ่ฮู้นะเห็นมันขึ้นมันก็ขึ้นมาทุกปีทุกปี <laughs>
เออเม็ดมันถ้าจะตกอยู่เนี้ยเนาะ
เนาะ มื้อนี้เขาก็สิ ได้วัตถุดิบ มันยอดอวบๆเลยพี่น้อง
เอาไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปเนี่ยกินกันเนาะไป
เอาไป อันนี้สูตรผมเองบ่ต้องไปสูตรทั้งอีสานหรอก มันเกิงๆนะว่าคนเหนือวัดว่าไอ้เว้าอีสานนะ เนาะ ก่อนสิมาแกงไก่ ขอคนละ1 Subscribe เนาะ พี่น้อง เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ ทางทีมงานขี้โม้เมืองเหนือ แล้วก็สิได้ไปซอยทำบุญนำกัน ครับผมมื้อนี้ก็ ก่อนที่เฮ็ดอุ้ยลืมก่อนที่เฮ็ด จักโบกก่อน จักโบกก่อน เอ้ย หนึ่ง ก่อนที่เราจะมาเฮ็ดก็มีไก่เนาะพี่น้องไก่มาแกงไก่ใส่ผักกาด มีผักกาด เนาะ ผักกาดแล้วก็ พริก แล้วก็ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียม พริกแกง
นั่นนี่เหรอ
ฮะใบมะกรูด
ใบมะกรูด อ่า
อ่ะ ลงมือเฮ็ดเลยครับพริกใส่ กระเทียม เนาะ ผู้ใดมากหลายก็ใส่หลายผู้ใดมากน้อยก็ใส่น้อยขันใส่หลายมันก็สิจืด หอมแดง ใส่น้ำจักหน่อย ตะไคร้ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว ใบมะกรูด
ใส่พริกแกงลงไปเพิ่มสีสัน น้ำมันเหยาะจักหน่อยพี่น้อง ขัวไก่ เครื่องที่เราโขลกไว้กับพริกแกงใส่ พี่น้องลืมกะปิ ใส่คนกันเลยเนาะ เอาใส่กะปิ ลืมใส่กะปิเนาะ เอา
ถ้าว่ามันเป็นเพราะจักโบกนะแม่
เอา ขอจักเป็ดก่อน จักโบก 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 โบกไง
เอาใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
อ่ะ
เนี่ย สาเหตุมาจากโบกนะ
ก็ที่ได้เนาะมันลายโบก
มันหลายเทคมันเลยหลายโบกมาหน่อย ขอดูแม่ไว้นะเถอะพ่อแม่พี่น้อง
ตามโดยไก่
ไก่
ลง ผงนัว
เอา โอ้ นัวแต่นัวว่ะ
เกลือ ตามใจ ตามใจมักจักหน่อย เกลือ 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 เดี๋ยวคันเค็มหลายมันจะตัดบ่ได้ น้ำปลาจักหน่อย เดี๋ยว คั่วไก่ก่อน ตามด้วยน้ำล้างครก ลงเลย โอ้ บัดนี้เฮาก็รอไก่ให้สุกก่อนเด้อพี่น้อง ไก่สุกแล้ว เฮาปรุงแล้ว เรียบร้อย ใส่ผักกาด ไม่ใช่ผักกางต้งนะ กางต้งนั่นของพี่หนาน อันนี้มันผักกาดข้างคลองที่ญี่ปุ่นเนาะ ไก่อยู่ไสวะเนี่ย มาซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บ รสชาติจะออกขมนิด บ่ขมนะ ขมหวานๆ ลำ อำลำ อำลำนะ คนว่าอำลำ อำลำ เนาะ แซ่บเลย ครับผม คลิปนี้ทางญี่ปุ่นก็ขอลาเพียงส่ำนี้ แล้วก็ถ้าเบิ่งพี่หนานทางเมืองไทยเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งเนาะ ก่อนสิจากกันไป ก็ขอให้เบิ่งคลิปเก่าๆของเฮา ถ้าให้ดี ขอคนละหนึ่งซับสไครบ์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ